ขอบคุณด้อม
เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อพูดขอบคุณสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ขอบคุณ พ่อกับแม่นะครับที่ ทำให้ผมได้เกิดมานะครับ แล้วก็ขอบคุณ ลิเกสมชายบุตรสำราญคณะคุณตาของผมนะครับที่ สร้างพระเอกวิชาญ หลานสมชายขึ้นมา ขอบคุณ บ้านวงเทวัญนะครับที่ มอบโอกาสให้ผมได้มา ยืนหยัดบนเวทีที่แสนยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับว่า จะได้มายืนบนเวทีวงเทวัญนะครับ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกคน ขอบคุณ แม่ทวีวงเทวัญ พี่กุ้งสุธิราชนะจิ้งหรีดขาว วงเทวัญนะครับที่คอย เคียงข้างและก็มอบความรักให้กับผม ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆคนนะครับที่ คอย support สนับสนุน มอบพลังรัก พลังใจ ให้กับผมวิชาญ หลานสมชาย และสิ่งสำคัญครับ ขอบคุณวิรดาวงศ์เทวัญ ที่ทำให้ผมได้มารู้จักทุกๆคนขอบคุณมากครับ
ตบมือสักครั้งเป็นกำลังใจกับพระเอกวิชาญ หลานสมชายครับ
ขอบคุณนะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน